สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ MaoGaming นะครับหลังจากมีคลิปนั้นก็มีคลิปนี้นะครับคลิปคลิปแรกผมอัพไปก็เป็นเรื่องของ อาการอัปเดตเรื่องของหูเนาะเสียงในหูเนาะแต่ว่าคลิปนี้ผมอัดต่อเนื่องเลยเพราะว่ามันมันอยู่ในรถแล้วก็มันอัดเสียงได้ดีนะครับมันเงียบ ถ้ามีเสียงแอร์ขออภัยก็จะมา รีวิวนะครับความรู้สึกที่หลังจากได้เล่นเกม Expedition 33 นะครับ ก็ เป็นเกมที่ทุกคนคงรู้จักกันดีคงไม่ต้องเท้าความอะไรมาแสดงความรู้สึกกันเลยแล้วกันนะครับ ผมเล่นไปประมาณเกือบร้อยชั่วโมงนะครับคอนเทนต์อาจจะไม่ได้ถึงขั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าก็ส่วนใหญ่ก็แล้วกันใช้คำว่าส่วนใหญ่แล้วก็ ต้องบอกว่ามันเป็น Turn Based ในยุค ยุคหลังหรือว่ายุคใหม่ที่ ที่ประทับใจอ่าที่ประทับใจแล้วก็ตราตรึงคำว่าตราตรึงหรือประทับใจในที่นี้ ผมผมมองอย่างนี้ครับเราจะมองยังไงว่าเราประทับใจหรือตราตรึงเกมนั้นหรือเปล่าคือหนึ่งคือเมื่อจบเกมแล้วใจหาย เหมือนคุณดูหนังหรือดูการ์ตูนอะไรแล้วเมื่อคุณดูจบแล้วอ่ะไม่มีต่อไปแล้วไม่มีภาคต่อแล้วอ่ะ แล้วมันแบบรู้สึกใจหายว่าต่อไปฉันจะเล่นเกมอะไรวะต่อไปฉันจะดูเรื่องอะไรวะ ต่อไปฉันจะคิดถึงตัวละครเหล่านี้ไหมแล้วก็ อยากจะ reset ความทรงจำให้ไม่รู้จักสิ่งเหล่านี้แล้วก็ได้เสพมันเป็นครั้งแรกอีกครั้ง นั่นแหละคือสิ่งที่เรียกว่าตราตรึงและก็ประทับใจซึ่งเกมนี้ก็ทำให้รู้สึกแบบนั้นได้ครับ เกมนี้เป็นเกม Turn Based ที่ เรียกว่าปิดช่องโหว่ Turn Based ตอนนี้หมายถึงก่อนหน้านี้สิก็จะเป็น ลูกเมียน้อยนะครับที่โดนด่าโดนว่าว่ามันเชยมันช้า มันน่าเบื่อ นะจนกระทั่ง มีหลายๆเกมคือเกมนี้ไม่ใช่เกมแรกหรอกจริงๆแล้วมันมีหลายๆเกมที่เขาพยายามทำ Turn Based แบบ มีความร่วมสมัยขึ้นมาแต่เกมเนี้ยเป็นเกมที่มา มาชี้ให้ชัดว่าไม่จำเป็นจะต้องเป็นแบรนด์ดัง ไม่ว่าจะเป็นจะต้องเป็น ไอ พี ดังไม่จำเป็นจะต้อง จะต้องแบบอาศัยบุญเก่า ก็สามารถทำ Turn Based ให้สนุกแล้วก็ร่วมสมัยได้นะครับโดยการปิดช่องโหว่ที่เขาว่ากันก็คือ Turn Based มันน่าเบื่อใช่ไหม คำว่า Turn Based น่าเบื่อคือในสมัยก่อนนะการเล่น Turn Based คือการผลัดกันตีให้คุณเล่นแบบนึกถึงการเล่นหมากรุกแล้วกันว่ามันก็คือเป็นการสลับไประหว่างคู่ต่อสู้กับเราเราเลือกเสร็จคู่ต่อสู้เลือกคู่ต่อสู้เลือกเสร็จเราเลือกในระหว่างที่อีกฝ่ายเลือกอีกฝ่ายก็ต้องรออย่างเดียว นะแล้วก็ถ้าเป็นเกมเนี่ยมันก็ต้องรอแอนิเมชันรอชาร์จรออะไรซึ่ง รอกันไปรอกันมาโดยเฉพาะในยุคที่เราวัดกันที่หลักเสี้ยววินาทีในยุคนี้การรอคอยมัน มันช้ามากมัน มันหนักหนามากสำหรับคนยุคนี้อะไรเงี้ย ดังนั้นการเล่นเกมใดๆที่จะต้องรอ มันเลยเป็นการเล่นที่เจ็บปวดมากสำหรับผู้เล่นหลายๆคนโดยเฉพาะเด็กรุ่นใหม่หรือคนรุ่นใหม่นะครับ Turn Based เลยกลายเป็นลูกเมียน้อยแล้วก็ค่อยๆ ถูกมองข้ามแล้วก็ถูก ทิ้งไว้ข้างหลังนะครับ จนกระทั่งมีเกมหลายๆเกมเริ่มทำให้ Turn Based สนุกขึ้นเร็วขึ้น เกมนี้ปิดช่องโหว่ตรงนี้ด้วยการทำให้ระหว่างที่เรารอคอยอ่ะเรารอคอยน้อยลง รอน้อยคงน้อยลงหมายความว่ายังไง รอน้อยลงก็คือทำให้การแอนิเมชันแอนิเมชันการโจมตีต่างๆ ค่อนข้างไว โดยเฉพาะฝ่ายตัวเรานะครับ การโจมตีแต่ละอย่างค่อนข้างไว ไม่ต้องมาลีลา ไม่ต้องมาค่อยๆเดิน ค่อยๆวิ่ง ค่อยๆตั้งท่วงท่าอะไรมากมาย ก็คือค่อนข้างฉับไว เหมือนเราเร่ง speed ด้วยซ้ำไปนะฮะ อันนั้นคือประเด็นแรก แล้วก็ประเด็นที่สองคือระหว่างที่เราเลือกคำสั่งไปแล้ว แล้วเราต้องรอคำสั่งนั้นจะสำเร็จเนี่ย มันก็จะมีการให้กดปุ่มต่างๆ ถ้าเป็นการโจมตีเราก็ต้องกดปุ่มโจมตี ถ้าเป็นการศัตรูมาโจมตีเรา ระหว่างที่เรารอศัตรูโจมตีเราก็ต้องคอยกดปุ่มป้องกันหรือ parry หรืออะไรเงี้ย อันนี้ก็คือเป็นการอุดช่องโหว่ความรอคอยเฉยๆ มันเลยทำให้การรอคอยเนี่ยมีความหมายหรือว่าลืมไปว่าเรากำลังรออยู่นะ คือมันมีการใส่การกดปุ่ม Quick Time Event หรือว่า Action เข้าไประหว่างที่รอคอย Turn Based นั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือทำให้gameplay ในการเล่นมันเป็น Turn Based ที่รอน้อยลง อ่า อันนั้นคือประเด็นแรกที่ทำให้มันดูร่วมสมัยนะครับ ประเด็นที่สองคือเรื่องของงานภาพที่ทำให้ภาพสวย ปกติเกม Turn Based ที่ร่วมสมัยมีเยอะแยะมากมายครับ ที่เขาพยายามทำแต่ว่าภาพเขาไม่ได้อัดเต็มสูบเป็น Unreal Engine ขนาดนี้ครับ พอเกมนี้มาทำแบบนี้แล้ว มันก็เลยมีคนหลายคนเปรียบเทียบว่ามันคือ Final Fantasy Final Fantasy ทำแบบนี้ก็ได้นี่ อะไรแบบนี้มันมีเปรียบเทียบเพราะว่าภาพมันสวยนะครับสามคือเรื่องของการเล่าเรื่องที่น่าติดตามนะครับ การเล่าเรื่องที่น่าติดตามมีมี story ที่แปลกใหม่ แล้วก็ทำให้ผู้คนอยากจะเอาใจช่วยนะครับ แล้วก็สี่สำคัญที่สุดผมให้อันดับหนึ่งเลย คือเรื่องของดนตรี ดนตรีทำมาได้ดีมากนะครับ แล้วก็ผมให้อันดับต้นๆของเกมเลย ถ้าเกิดแต่ว่าถ้าให้ผมชมเนี่ย ผมว่าดนตรีเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่มีข้อกังขาใดๆนะครับ แต่ว่าเรื่องของ gameplay บางคนอาจจะชอบไม่ชอบหรืออะไร แต่ว่าดนตรีผมว่าไม่มีใครปฏิเสธว่าเขาทำมาได้ดีนะการต่อสู้นะครับ หมายถึงว่า feeling เนี่ย feeling ในการต่อสู้ก็พอมันมีภาพที่สวย มี turn-based ที่ร่วมสมัย มีดนตรีที่เร้าใจหรือว่าเหมาะสมกับสถานการณ์อะไรเงี้ย มันทำให้การต่อสู้หรือ feeling ใน battle ต่างๆ ที่จะต้องเจอตลอดทั้งเกมเนี่ยนะ รู้สึกรู้สึกมีอารมณ์ร่วม รู้สึกสนุกทั้งๆที่สู้ไม่รู้กี่ร้อยรอบนะครับ รู้สึกสนุก รู้สึกอะไรเงี้ย ระดับความยากของเกมก็มีผลเหมือนกัน ระดับความยากของเกมมี easy normal hard และก็พอผมเล่นแบบ hard ก็รู้สึกว่าเหมือนเราแบบเล่น Dark Souls เป็นในเวอร์ชัน Turn Based โดยเฉพาะธีมของเกมที่เหมาะสมด้วยเป็นแบบ Dark Fantasy มีความ Dark ดีไซน์บอสดีไซน์มอนเนี่ยคือแบบเหมือน Dark Souls จริงๆนะแล้วก็ทำให้รู้สึกว่าเหมือนเราเล่น Dark Souls เวอร์ชัน Turn Based นะครับ คือ มี World Map นะ มี World Map มีอะไรก็ นี่ผมจะพูดเยอะก็ไม่ได้ <laughs> ว่าพูดเยอะเดี๋ยวมันจะเป็นการ spoil นะครับเอ่อมี World Map มีอะไร ซึ่งมันเป็นแบบเหมือนตบหน้าเกมที่บอกว่ามันทำ ทำเกม เจ อาร์ พี จี ในแบบที่เราอยากจะให้เป็นไม่ได้หรอก ที่มันเป็น Turn Based ที่มันมี World Map ที่มันทำไม่ได้หรอก แต่เกมนี้ทำได้ นะครับแต่เกมนี้ทำได้ โดยรวมแล้วก็เลยเป็นเกมที่ประทับใจ โดยเฉพาะการลง Game Pass นะครับ พอการลง Game Pass มันทำให้ปิดประตู คนที่บอกว่าเล่นไม่ได้เพราะเกมแพงหรืออะไรก็ตาม เพราะว่าพอลง Game Pass แล้วราคามันแค่ไม่เท่าไหร่ คุณก็สามารถเล่นได้ยกเว้นว่าคุณไม่มีเครื่องคอมที่เล่นได้ คุณไม่มี Xbox ที่เล่นได้ ซึ่งอันนั้นมันก็เป็นตัวปัจเจกบุคคลแล้วล่ะ นะ เพราะว่าถ้าคุณจะไปเล่นที่แพลตฟอร์มอื่นเนี่ยก็ต้องลงทุนนะ ก็ โดยรวมแล้วประทับใจเนี่ยร้อนเลยเนี่ย <laughs> เพราะแอร์มันช่วยไม่ได้เพราะอยู่ในรถนะครับ แต่ไม่เป็นไรผมพูดแป๊บเดียว แล้วก็ คือ โดยรวมแล้วอ่ะมันก็น่าประทับใจแล้วก็คนที่ ชอบ turn-based นะครับ โดยเฉพาะ turn-based ยุคเก่าเนี่ยก็ไม่น่าจะพลาดด้วยประการทั้งปวงนะ คือ อย่างน้อยก็อยากให้ลองก่อนอะส่วนชอบไม่ชอบก็ว่ากันอีกที แต่ว่าอย่างน้อยคุณได้ลองก่อน นะลองใน Game Pass อะไรก็ว่ากันไป แล้วก็ ชอบไม่ชอบก็ว่ากันอีกทีนะครับ ส่วน gameplay จริงๆแหละมันมีส่วนที่ลึกๆ ระบบลึกๆ มากมายที่ผมมองว่าอันนี้ก็จะเป็นส่วนที่ทำให้สนุกมากกว่า การที่แค่เอา Quick Time Event มาในระบบต่อสู้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบ Lumina หรือ Pictos นะครับ คือการ เก็บ Passive Skill นะ แล้วก็เอา Passive Skill เนี่ยมาสร้างเป็น build ต่างๆ อันนี้ผมมองว่าอันนี้เป็นจุดที่ผมรู้สึกสนุกมากๆนะครับ อีกส่วนหนึ่งอ่ะที่ทำให้เกมรู้สึกสนุกขึ้นมาคือตัวละครแต่ละตัวมี สไตล์การเล่นวิธีการเล่นที่แตกต่างกันไป ตัวแต่ละตัวมีเอกลักษณ์ของตัวเองนะครับ แล้วก็อาวุธก็เป็นตัวบ่งบอกทำให้แต่ละคนน่ะ มีสไตล์การเล่นที่แตกต่างกันออกไปแยกออกไปอีกเป็นบิวเป็นบิวออกไปอีกไอ้พวกเนี้ยผมมองว่า เป็น สิ่งที่ยิ่ง ชูให้เกมมันมีความลึกและก็สนุกมากขึ้น ถ้าเกมมันมีแค่ turn-based แล้วก็ Quick Time Event เฉยๆนะ ผมว่าเกมมันก็ไม่สนุกขนาดนี้ มันเป็นองค์ประกอบหลายๆ องค์ประกอบรวมๆกัน เหมือนเครื่องต้มยำที่จะต้องมีหลาย ๆ อย่างถึงจะอร่อยอ่ะอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้เกมหนึ่งเกมนี้ประสบความสำเร็จพอผมมองว่า มันมา timing ถูกเวลา หมายถึงว่ามันมาในช่วงที่คนกระหายเกม turn-based แบบร่วมสมัยนะ เออ มันไม่ได้มาในช่วงที่ คือถ้ามันมาในช่วงที่เกม turn-based เยอะๆ ผมว่ามันก็อาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งอะ คือมันมาแบบ มันมาให้คนที่เขารอคอยเขาได้ ได้สิ่งที่เขาต้องการน่ะ เพราะว่าคำว่า Turn-based มันมันไม่มีหรอกมันมันเชยแล้วมันมันตายไปแล้วหรืออะไรเงี้ยมันได้ยินมาโดยตลอดไงพอมีคนมาทำให้มันสำเร็จได้เนี่ยคนก็เลยสะใจ คนก็เลยยิ่งบอกต่อคนก็เลยยิ่งเชิดชู คนก็เลยยิ่งฟินอ่ะ เหมือนคนหิวข้าวมากๆแล้วคุณเอา ของโปรดมาให้ตรงหน้ามีเหรอจะกินไม่หมดมีเหรอจะไม่อร่อยมีเหรอจะไม่ชมอ่ะเข้าใจไหม timing ก็ถูกถูกที่ถูกเวลาด้วยก็ต้องยอมรับตรงนี้นะครับมาในสิ่งที่คนหิวอยู่ อันนี้ก็ต้องยอมรับด้วยแล้วก็เขาก็ทำมาด้วยดีด้วยนะเออไม่ใช่ว่าเขาทำมาไม่ดีนะครับ แล้ว ถามว่าแล้วทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมีสิ่งที่ผมไม่ชอบไหมโอ้โหมันก็มีเยอะแยะเพียบนะครับ สิ่งที่ผมไม่ชอบ แบบไม่ spoil นะ ผมรู้สึกว่าการ คือพอพอเกมเปิดเผยปมโดยแท้จริงอ่ะผมไม่ค่อยอินกับ กับ กับ คำเฉลยนั้นเท่าไหร่เอางี้ดีกว่าเออไม่ค่อยอินกับสิ่งนั้นเท่าไหร่ความรู้สึกหลังๆของผมเลยค่อนข้าง อาจจะ drop ลงมาบ้างแล้วก็ สองคือ พอเกมมันมีระบบเยอะๆแล้วเนี่ยเขากลับไม่มี quality of life มากพอเช่นอำนวยความสะดวกในสิ่งต่างๆเช่นสมมุติว่าเกมมันมี build ต่างๆมากมายใช่ไหมแต่เกมมันก็ไม่ได้ใส่ preset มาให้พอเราจะไปต้องสู้แบบตัวละครน้อยๆเราก็ต้อง build อีกแบบหนึ่งพอสถานการณ์เปลี่ยนเราก็ต้องมานั่ง build อีกแบบหนึ่งเราก็ต้องรื้อทุกสิ่งทุกอย่างใหม่หมดเลยซึ่งน่ารำคาญมากๆนะครับมันใช้เวลานานมากๆการสู้บอสตัวหนึ่งก็ต้อง build อีกแบบสู้ตัวหนึ่งฉันจะต้องเปลี่ยน build ก็ต้องมารื้ออีกอะไรเงี้ยผมว่ามันน่ารำคาญตรงนี้ด้วยไม่มี preset ไม่มีอะไรให้ save นะครับ เอ่อ save แยกไม่ได้เงี้ย save แยกไม่ได้ fast travel ใน world map ไม่ได้ อะไรแบบนี้ผมว่ามันเป็นอะไรที่ มัน มันควรจะอัปเดตโดยด่วนเลยเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เขา เหมือนผู้พัฒนาเขาใส่รายละเอียดต่างๆเนาะแต่ว่ากลับไม่ใส่รายละเอียดส่วน quality of life มันก็เลยแปลกๆว่ะ คือเมื่อก่อนเนี่ยเขา ไม่ใช่เมื่อก่อนในตัวเกมเขาใส่รายละเอียดแบบโอ้ ละเมียดละไมในทุกๆด้านงานศิลป์งานเพลงอะไรอ้าวทำไมในส่วนของ quality of life เขาไม่ทำ ก็เลย งงๆครับก็เลยงงๆว่าเอ๊ะมันอะไรกันแน่เนาะ นั่นแหละอันนี้ก็แต่ว่านี่มันเป็นสิ่งที่อัปเดตได้แต่ยกตัวอย่างมันก็คือสิ่งนี้นะครับอีกสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึก รู้สึก แปลกก็คือ พอมัน save แยกไม่ได้ใช่ป่ะแล้วถ้าเกิดว่าคุณไปเล่น content ทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ป่ะ บอสทางลงทางเลือกอะไรคุณก็ไปจัดการมาหมดแล้วนะแล้วคุณไปที่ story ไปจบเกมต่อกลับกลายเป็นว่ามันทำให้บอส final boss ง่อยไปเลย แทบจะ one hit kill ไปเลยซึ่งตรงเนี้ยผมรู้สึกแบบ รู้สึกเซ็งมากนะครับ ให้ save แยกไม่ได้ไม่พอแล้ว พอคุณไปเก็บ content ที่เขามีในเกมมาทั้งหมดกลับกลายเป็นว่าทำให้ Final Boss อ่อนซึ่งผมเข้าใจแหละเพราะเกมสมัยก่อนมันก็เป็นแบบนี้แต่ว่าถ้าเป็นอย่างนี้คุณก็ให้ save แยกไหม เพราะถ้า save แยกปุ๊บเนี่ยเราก็ได้รู้อ๋อ เอ่อเราอยากจะได้อรรถรสในการสู้ Final Boss เราก็จะได้ไปสู้บอสก่อนไงเพราะเรา save แยกไว้แล้วไงอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ save แยกไม่ได้นะครับ แล้วไปประกอบกับไม่ได้บอกด้วยว่า dungeon นี้หรือบอสเนี่ยมันเลเวลที่แนะนำอ่ะประมาณเท่าไหร่ นะครับ พอคุณอยากจะสู้บอสตัวไหนก็ตามหรือ dungeon ไหนก็ตามคุณก็ต้องสุ่มลองเข้าไปอ่ะ แล้วก็สู้ได้ไม่ได้คุณก็ไปวัดกันที่หน้างานซึ่งมันก็เสียเวลา มันเสียเวลาการเข้าไปลองผิดลองถูกนะครับ เอ่อ มันมีบอกแค่ว่าอ่ะเวลาคุณเข้าหน้า dungeon มันอาจจะมีบอก danger ไม่ danger แค่นั้นเองแต่ถ้าเป็นเป็นศัตรูที่อยู่ใน world map ศัตรูอะไรไม่มีบอกใดๆทั้งสิ้นนะครับคุณต้องไปลองเองบางคนอาจจะแก้ต่างว่าเอ้าก็เกมมันแบบ parry ได้เกมมันหลบได้ถ้าคุณ parry ได้ทุกตัวคุณก็สู้มอนทุกตัวในเกมได้มันก็ถูกครับแล้วถ้าเป็นอย่างนั้นคุณจะทำคำเตือน danger หน้าดันทำไมถ้าเป็นอย่างนั้นอ่ะ ในเมื่อคุณจะมาอ้างว่ามัน parry ได้ทุกตัวในเกมก็สู้ได้ทุกตัวในเกมคุณจะเตือนหน้าดันทำไมว่ามันอันตรายถ้าเป็นอย่างนั้นเข้าใจไหมคือ มันแบบ ใครความไม่อำนวยความสะดวกเนี้ยมันสัมพันธ์กันมันเชื่อมโยงกันจนทำให้เราหงุดหงิดนะครับ เอ่อ fast travel ไม่ได้มีอะไรอีก minimap นะครับ minimap ใน dungeon ไม่มี นะครับ minimap ใน dungeon ไม่มีทำให้เราวกวนวกวนวกวนไม่พอ map แต่ละ map ใน world map เนี่ยมันก็ไม่มีบ่งบอกว่า dungeon นี้เราเข้าไปหรือยังสำรวจหรือยัง ไม่มี ให้เรา mark ให้เราโน้ตใดๆทั้งสิ้นว่าไอ้ที่เนี่ยเราสำรวจหรือยัง บอสทางเลือกนี้เราปราบหรือยังเราสำรวจครบหรือยังเก็บของครบหรือยังเราซื้อของพ่อค้าครบไหมอะไรเกมไม่มีอะไรให้เราระบุหรือบ่งบอกได้เลยครับเราต้องจำเอง อย่างเดียว นะครับ มันทำให้ มันน่าหงุดหงิดมากเพราะว่าด้วยความที่คอนเทนต์เกมมันเยอะซึ่งเป็นสิ่งที่ดีนะแต่พอคอนเทนต์มันเยอะปุ๊บเราต้องมานั่งจำว่าอันนี้เราสำรวจหรือยังวะ dungeon นี้เรา เราเราสำรวจไปยังเราปราบไปหรือยังบอสนี้อะไรมันทำให้ เราสามารถพลาดคอนเทนต์ไปง่ายมากเพราะเราสับสนว่าเราสำรวจที่ไหนหรือไม่อย่างไรหรือยังเนี่ย ไอ้พวกเนี้ยมันทำให้น่าเสียดายมากๆที่เกมมันเลยมีจุดด่างพร้อยที่เป็นจุดง่ายๆแต่ แต่ดันพลาดไม่ใส่มาทำไมหรือยังไงไม่รู้เหมือนกันหวังว่าเกมอาจจะอัปเดตสิ่งเหล่านี้เร็วๆนะครับ เออมันเลยการแก้ปัญหา ผมเลยแนะนำให้ผู้เล่นใหม่แก้ปัญหาด้วยการโน้ตเอาเอง ว่า dungeon ไหนคุณ คุณสำรวจหรือยังบอสไหนคุณแปะไว้อะไรเงี้ยให้คุณไป โน้ตไว้ในกระดาษหรือในมือถือเอาเองซึ่งมันไม่ควรจะเป็นอย่างนี้เลยในยุค <laughs> ในยุคปีสองพันยี่สิบห้าเข้าใจใช่ป่ะเออไอสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ผมว่ามัน มันเสียดายมากๆอ่ะมันจะทำให้เกม สมบูรณ์แบบ มากกว่านี้อีกเยอะเลยนะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยถามว่าเกมเนี้ยเหมาะสมที่จะ ได้คำว่า Game of the Year ไหมนะครับในมุมของผมก็คือ ได้ถ้าได้ก็ไม่มีข้อกังขาใดๆแต่ถ้าเกมอื่นได้ก็ไม่มีข้อกังขาเหมือนกันแต่ขอให้เกมอื่นเนี่ย มีคุณภาพที่ ที่ดีพอที่จะเป็นก็แล้วกันเออไม่ใช่ว่าเกมแบบอีหยังมาได้แล้วมันก็แปลกๆขอให้เกมมันดีในแนวทางของมันแล้วกันที่ถ้าเกิดว่าจะได้แต่ถ้าถ้าเข้าชิงเนี่ยผมว่าน่าจะเข้าชิงอย่างแน่นอน เพราะว่านอกจากเกมมันทำได้ดีถูกที่ถูกเวลา ทำอร่อยทำในสิ่งที่คนหิวแล้วเนี่ย มัน ยังเป็นเกมที่มาจากสตูดิโอสตูดิโอเล็ก ไอ พี ใหม่สร้าง Talk of the Town แบบออร์แกนิกคือไม่มีการโปรโมทจ้างใดๆคือคนเล่นชมกันเองโดยแท้จริงผมว่าสิ่งทั้งหมดเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่พิสูจน์ว่าเกมเนี่ยอย่างน้อย ควรที่จะไปเข้าชิง หนึ่งใน หนึ่งในผู้ที่ท้าชิง Game of the Year ส่วนจะได้ไม่ได้ก็แล้วแต่กรรมการแล้วแต่คู่แข่งแล้วแต่ เกมอื่นๆที่หลงเหลืออยู่ในปีนี้นะครับและนี่คือทั้งหมดทั้งมวลที่ผม รีวิวความรู้สึกโดยรวม กับ เกมนี้นะครับท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรก็ มาคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ติดตามแล้วก็ถ้าเกิดว่าชอบคอนเทนต์แบบแนวพอดแคสต์มาฟังผมโม้อย่างเดียวอย่างเงี้ยก็ บอกด้วยผมก็ได้ทำคลิปแบบนี้ต่อไปสำหรับคลิปนี้ MaoGaming ลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย